เช็คเองเนาะหนึ่ง ศาสนาพุทธนี่ศาสนาของเรานี่ออกจากทุกข์นี่คือการ ออกจากการได้เกิดคือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คุณทำยังไงคุณจะออกจากความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสังขารวิญญาณให้เร็วที่สุด และเบื้องต้นในการทำอานาปานสติพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยคลายละนันทิละความเพลินการส่งจิตออกนอกกลับมารู้กายรู้ลมเป็นเสาเขื่อนเสาหลักในเบื้องต้นนี้ ดุจดังกระพริบตา เพลินไปกับมารู้ลมเพลินไปกับมารู้ลมหรือหยอดน้ำลงกระทะร้อนๆนี่ฟึบเดียวหายฟึบเดียวหายนี่คือการเพลินไปกับมารู้ลมเพลินไปกับมารู้กายนั่นคืออินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศสรุปเจ้าของว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศท่านกำลัง เป็นผู้มีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะสรุปเลยนะคือพัฒนาแล้ว จนเข้าสู่สภาวะของความตั้งมั่น ในสภาวะอารมณ์อันเดียวอยู่ นะ นี่ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะเป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศถือว่าพัฒนา นะคอยละนันที่ละความเพลินแป๊บเดียวกับมนุษย์ลมแป๊บเดียวกับมนุษย์ลมเนี่ยและเห็นความเกิดดับเพื่อจะออกจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าด้วย นะ นี่คืออินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศไม่ต้องไปถามใครเลยนะไม่ใช่มีฤทธิ์มีเดชนะนี่คือปัญญาที่จะออกจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเนาะมีคำถามอะไรอีกไหม
นะคะ ถ้า เช็ค เรามีความโลภโกรธหลงลดลงหรือเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ามีความเป็นอัตราเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหมด้วยได้ไหมคะอย่างบางคนแบบทำอาจจะไปติดดีอย่างเงี้ยอาจจะคิดว่าแบบคนโน้นไม่ดีคนอื่นไม่ดีแล้วอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไปยึดกับประเพณีพิธีกรรมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองดีแล้วก็
ตัวไหนตัวไหน อ๋อ
อยากได้นั่นอยากได้นี่ หรือว่าอันนี้ลดลงความโลภลดลงไม่อยากได้แล้วอะไรเงี้ยทานจากที่เริ่มที่เคยแบบให้แล้วหวังผลตอนนี้ก็ไม่หวังแล้ว หวังน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะคือพัฒนาแบบนี้เช็คด้วยได้ไหมคะ
เพราะว่าหนึ่ง มันพัฒนาได้แต่มันก็จะพัฒนาในการเราบอกว่าต้องเอาความพิจารณาความตายเข้ามาแทรกตลอด ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย ทานก็จะเป็นความหวังและไม่เข้าใจในภพชาติไม่เข้าใจวิถีในการเกิดเนี่ยเกิดเพราะบุญก็เกิดได้เกิดเพราะทุกข์ก็เกิดได้เนี่ยมันจะไปทำยังไงล่ะทีเนี้ย ถ้ามันรู้มันจะทำยังไงคนอ่ะ ฮะ มันรู้มันจะไปหวังอะไรมันไม่หวังหรอก แล้วมันรู้ว่ามันจะตายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็งัดออกมาสิมันไปฝังไว้อยู่ในไหนอยู่ในหีบไหนเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะ พรุ่งนี้มันอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นี่ เห็นไหมเนี่ย เราเลยบอกว่าการทำอานาปานสติ มันต้องยก อริยสัจเข้ามาพิจารณาความตายเข้ามาสภาวะขันธ์ห้าเข้ามาในการดูลมหายใจนี่เพราะว่าในสภาวะนิพพานไม่มีขันธ์ห้าในนิพพานนี่เข้าใจไหมแล้วคุณปฏิบัติไปเรื่อยๆนี่โอ้ยอันนี้ก็เป็นภพอันนี้ก็เป็นภพอันนี้ก็เป็นภพนี่มันก็ใจท่านก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นะมีสติรู้ลมหายใจมันวางได้สามขันธ์นี่โอ้เนี่ยเราใกล้แล้วนี่ใกล้จะออกจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าแล้ว เนี่ยเห็นไหมสิ่งเหล่านี้มันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆมันโยมตุกบอกเมื่อกี้นี่มันจะพัฒนาขึ้นไปพัฒนาอยากให้ดีเนี่ยมันต้องยกความตายเข้ามาด้วยพิจารณาความตายบ่อยๆปลงอสุภะบ่อยๆมันจะไม่อยากได้อะไรเลย เพราะว่ามันมีผลของมันอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะการพิจารณาความตายนี่จะเกิดความเบื่อหน่ายไร้กำหนัดนี่คือผลของมันนี่ถ้ามันส่งผลแล้วคุณไม่อยากได้อะไรหรอกในโลกใบนี้โดยเห็นสัจจะความจริงว่าเจ้าของนี่จะตายวันตายพรุ่งเวลานี้มันจะรอดไหมเนี่ย นั่งคุยกันอยู่เนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ย ใครเห็นความเสี่ยงเหล่านี้แล้วเนี่ยมันได้ไม่อยากได้อะไรหรอกนั่นแหละไอ้ว่ากิเลสตัณหามันจะเกิดความเบาบางลงนะ โกรธมันก็ไม่อยากโกรธเพราะมันรู้วิธีการแล้วโกรธปุ๊บนี่เจ้าของนี่เป็นคนเสีย เพราะตอนนั้นคุณเจ้าของกำลังเป็นคนเสี่ยง ที่จะตกลงสู่สัตว์นรก เห็นไหมความโลภเนี่ยโลภเกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณก็สร้างกระแสของความเป็นเปรต ความหลงหลงในตนเองหลงในหูหลงในตาหลงในจมูกหลงในปากหลงคนอื่นก็ช่าง เห็นไหมล่ะ สร้างนิสัยความเป็นเดรัจฉานให้เจ้าของเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันจะปรากฏเด่นชัดแก่เราได้เอง นะ ถ้าอยากให้ประหังแบบประหารเลยก็คือ จัดพิจารณาความตายพร้อมกับอานาปานสติพิจารณายกขันธ์ห้าเข้ามา เปรียบเทียบว่าเราตอนนี้ติดอยู่ขันธ์ไหนอีก นะ คุณจะได้ปัญญาอันใหญ่ที่จะออกจากความยึดมั่นถือมั่น ได้เนาะ แม้กระทั่งความโกรธก็จะไม่แช่กับเรานาน นะเพราะเรารู้วิถีการเกิดว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดไปเป็นสัตว์นรกเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดเป็นเดรัจฉานเรามีความเสี่ยงที่จะไปเป็น สัตว์ต่างๆโดยใจเจ้าของเข้าไปเผลอไปยึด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 อยู่อย่างนั้นเนาะประมาณนี้เนาะ มีคำถามอะไรอีกไหม